พี่ช่างกำลังตัดขนให้กับน้องหมานะ น้องมีเห็บติดมาด้วยเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรกำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับ ควรที่จะอาบน้ำกำจัดเห็บหมัดให้น้องอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้าน จะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นรอบๆบ้านก็ได้นะครับ ให้ปลอดภัยก็ควรจะเอาสุนัขและแมวของเราออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ยาป้องกันเห็บหมัด ไว้กับตัวสุนัขและแมวของเรานะครับทำสามอย่างนี้นะ เห็บหมัดมันจะได้หมดไปครับ หลังจากพี่ช่างลูกตาลตัดขนให้กับ น้องหมานะครับ เป็นทรงขนสั้นเรียบร้อยแล้ว น้องมีเห็บเยอะเลยทีเดียวนะครับ เห็นรอยที่โดนเห็บหมัดกัดไหม น้องจะมีอาการคันนะครับ แล้วก็ ควรจะพาน้องไปตรวจเลือดนะครับ เพื่อที่จะดูว่าน้องมีปัญหาเรื่อง โลหิตจาง หรือว่าพยาธิในกระแสเลือด หรือว่ามีโรคติดต่อที่มีเห็บหมัดเป็นพาหะด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ อย่าลืมพาน้องไปตรวจกับสัตวแพทย์อีกทีนึงนะครับ น้องมีเห็บหมัดเยอะมากเลยนะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวทุกตัวเลยนะครับ ใช้แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับในการกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวสุนัขและแมวนะครับ สุนัขและแมวทุกตัวที่มาใช้บริการก็จะได้รับการกำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับ เราผสมแชมพูโอแชมพูสูตรสมุนไพรผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวสุนัขและแมวให้ด้วยนะครับ อันนี้นะน้องมีเห็บหมัดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสามารถติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวอย่างประจำสม่ำเสมอ โดยใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของน้ำยากำจัดเห็บหมัด ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้าน อาจจะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยก็เอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อน แล้วก็ควรที่จะให้ยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสุนัขและแมวของเราด้วยนะครับ เห็บหมัดมันจะได้หมดไปนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้มียีสต์ในในช่องหูนะครับ จะได้ไม่เกิดกลิ่นเหม็น ไม่เกิดอาการคันหูนะครับ อันนี้น้องจะมีขี้หูสะสมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สะสมมากๆมันจะเกิดการหมักยีสต์ในช่องหูของน้องนะครับ กำจัดเห็บหมัดให้น้องอยู่นะ หลังจากพี่ช่างแช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมกับแชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เห็บมันก็จะเริ่มไต่ออกมาจากตัวสุนัขนะครับ แล้วเริ่มหลุดร่วงแล้วนะ ให้ดูเราล้างออกแล้วก็เป่าเอาเห็บหมัดออกจากตัวน้องให้หมดเลยนะครับ ที่เห็นรอยเลือดซึมออกมานี่คือเป็นรอยที่เห็บหมัดกัดนะครับ มันก็จะมี สารป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับ ไหลออกมาเราจะต้อง นี่นะรอสักพักหนึ่งนะครับ เลือดถึงจะหยุดไหล ต้องอย่าให้น้องมีเห็บหมัดนะครับ อย่าลืมว่าควรที่จะให้ยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสุนัขและแมว กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้าน โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นรอบๆบ้านนะครับ เอาสุนัขและแมวของเราออกก่อน แล้วก็ควรที่จะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมว โดยการใช้เป็นแชมพูที่ผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยในการกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวสุนัขและแมวนะครับ เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัด ผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้เลยนะครับ การที่จะเอาเห็บหมัดออกจากตัวสุนัขนะครับ เราควรที่จะจับแช่น้ำแบบนี้นะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปวางไข่นะครับ ถ้าเกิดเราจับมาแล้วก็บี้ให้มันท้องแตกเนี่ยอาจจะเป็นการกระจายไข่ที่พร้อมที่จะฟักออกมาเป็นตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นจับแช่น้ำดีที่สุดนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่น ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ